แพ้หรอกนะ ไป
อ้าว
พร้อมลุย บัฟเรียบร้อย รอบนี้ ทีแบ็กว่ะ
มันคงไม่ยื้อให้กูยิงฟรีๆหรอกมั้งกูดูทรงอะ
ใช่แล้วล่ะ นั่นแหละครับ อ้าว
อ้าว
อะไรวะ
อ้าว
อ้าว อ้าวเลยทีเดียว
อ้าว
กูก็งงเหมือนกัน
อ้าวมึงยังตายเลย
กูยังงงเลยกูตายได้ยังไงวะนี่
ไอ้มันซ้ำศพมึงอ่ะมึงยอมวะ
อ้าวเลยทีเดียวกู กลับมาแดกยังโง่ใหม่เลยสัตว์ รอกูแป๊บหนึ่ง
โอ้ยเฮีย หลังกูแทบหัก ผมไม่เอาไม่เอาไม่สนุก
ไป เฮ้ย
คือเหี้ย
ฟัน
อะไร
โอ้ย เฮ้ย
โอ้ยเชี่ย เชี่ย
เดี๋ยวเฮ้ย มึงก็เปลี่ยนเป้าเร็วเกิน ฮึบ ฟัน กูเล่นแบบนี้แหละ
เชี่ยมันอยู่หลังกูอะ
แบบนี้แหละ โอ้โห โดนได้ยังไงวะ ห่างมึงเนี่ย มา ทำอะไรของกูเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย เออ
โอ้โห เรียบร้อยออกเลย
เฮ้ยเกมยัง
จะออกไหมหรอ
เกมยังไม่จบ
หรือมึงจะเล่นต่อ
เกมยังไม่จบ
โอเคกูเล่นเป็นเพื่อนก็ได้ไอ้สัตว์ เชี่ยเลยเนี่ยเฮ้ยกูจะตายห่า เออ อะไรของกูเนี่ย
นี่กูยังไม่ได้ใช้
ยากูหมดยากูหมดยายายา
ฮึบ ปับฟัน โอ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แฟดหน่อยเพื่อน
เฮ้ย
แฟดเองก็ได้วะ เฮ้ย โอ้โหจังหวะเฮี้ยมาก จะทำอะไรของกูเนี่ย ทำไมปลาแฟดไม่ติดสักทีกูก็งง จอยกูเป็นอะไรนักหนา เออ มึงตาบอดจริงปะเนี่ยเฮ้ย
มันต้องมีประกายแผ่นไม่ใช่เหรอวะ
ฮึบ
ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยกูแตก กูตาย
นาน
เออ
เออ
กูเยี่ยวมอนกูเยี่ยวมอนปกติใช่เลย
กูบอกแล้วถ้าเล่นปืนเนี่ยมันจะยากตรงที่ว่า มันจะว้าไปหามึงเลย